จากชีวิต
โอ้คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่น่าจับตามองมากนะคะ เหมือนการประกวดนางงามเป๊ะเลยนะคะ ก็คือคอนเทนต์นี้นะคะ หลังจากที่หลายๆคนพยายามนะคะ พยายามอยากให้คนคนหนึ่งมารักเรา หรือพยายามอยากให้แฟนเก่า หรือคนที่เราชอบมารักเรา มาดูซิกันนะคะว่าคอนเทนต์นี้ชื่อว่า สิ่งที่เราพยายามอยู่นะคะ สิ่งที่เราพยายามอยู่ทุกอย่างจะทำให้เขาสามารถรักเราหรือกลับมารักเรา มันจะเป็นไปได้ไหมกับรักครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวค่ะนะคะ หมอดูโอเล็กนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันหน่อยนะคะว่าเราจะได้ไพ่กองไหนหลับตาค่ะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ เมื่อเลือกกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่หมอโอเล็กนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าใครได้ไพ่กองไหนนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กดทุกอย่างมีอะไรให้กดกดไปเลยนะคะ และที่สำคัญถ้าใครแชร์นะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ใครแชร์เยอะๆยิ่งขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะ โอเค วันนี้เรามีโปรเหมือนเดิมค่ะ หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์ค่ะ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอนะคะ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอค่ะ โอเคนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเฉลยกันดีกว่ากองที่หนึ่งค่ะ สิ่งที่เราพยายามจะทำให้เขารักหรือกลับมารักได้หรือเปล่านะคะ ขอไพ่หกใบค่ะนะคะ จะทำให้เขารักหรือกลับมารักได้หรือเปล่า โอ้ my god สิ่งที่เราพยายามนะคะ บอกเลยว่าก็สามารถทำได้ได้ระดับหนึ่งนะคะทำได้ในระดับหนึ่งนะคะ เขาก็จะติดต่อมาหรือเห็นใจหรือมาหาอะไรประมาณนี้ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ น่ากลัวตรงที่ว่าเขาจะจับปลาสองมือค่ะ เขาจะมีอีกคนนึงแล้วก็มีเราด้วยนึกออกใช่ไหมคะ มันเป็นกองที่เหมือนแบบว่าถึงได้ความรักที่เขาให้ แต่ไม่ได้มีเราคนเดียวเนาะ มาดูกองที่สองค่ะ สิ่งที่เราพยายามนะคะ สิ่งที่เราพยายามทำทุกวันนี้จะทำให้เขารักเราได้หรือเปล่า บอกเลยนะคะกองที่สองนะคะ โอเค มันก็ทำได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำได้ซะทุกอย่างนะคะ คือเขาจะเห็นใจเราอะนานๆทีถ้าเราอยากเจอเขา เขาก็มาเจอได้ แต่จะให้เขามานั่งคบเราเป็นแฟนหรือมารักเราคนเดียวอะเขาไม่โอเคนะคะเพราะสรุปว่ากองเนี้ยสิ่งที่เราพยายามมาค่อนข้างที่จะเกือบศูนย์เปล่า เต็มที่ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือได้ได้ใจแหละนะคะ ได้ใจแหละ แล้วก็ได้ตัวบ้าง แต่ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เขาไม่ได้เลือกเรา แต่เขาก็เอาเราเป็นช้อยนึกออกใช่ไหมคะ มาดูกองที่สามกันเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราพยายามค่ะนะคะ เขาจะให้ใจเราหรือเปล่า เขาจะแบบ เขาจะมารักเราได้ไหม หรือกลับมารักเราได้ไหม สิ่งที่เราพยายามอยู่ โอ้โห คู่นี้บอกเลยเละเทะมากนะคะ เละเทะ สิ่งที่เราพยายามค่ะ ไม่ได้ผลหรอกค่ะ ยากค่ะนะ ยาก เขามีใจให้เราน้อยมาก แล้วแม่งก็ขึงขังด้วยนะ ขึงขังเอาจริงเอาจัง คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัว ถึงทำอะไรไปก็ไม่ดี นึกออกใช่ไหมคะ นั้นหยุด